ให้กี่หลายอย่างพระเจ้าก็รู้ เอาชื่อแบบไหนก็แล้วแต่ครับ นี่ บ้า
อุ้ย
เตรียมตัวบอก
อะไรแล้วคุณคนขายของเมื่อคลิปที่แล้วนี่หว่า เอาแนะนำตัวสิครับโอ้ยทำไมกล้องมืดจัง
บีมไม่ต้องไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสลามกันนะคะ
ฮะ
อุปกรณ์
นี่คุณเป็นแม่ค้าขายสลามเหรอ
ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีกาลาเทกาลาใสแล้วก็มีน้ำเปล่าผงสีจันอะไร
ปรบมือปรบมือปรบมือ เอาก็คุณเป็นคนขายใช่เหรอผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีก
ยาสระผม นะคะแล้วก็มีช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ ฮะ
ถ้วย
อ๋อรู้แล้วช้อนโต๊ะทำยังไง
แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ
เอา ด้ามเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าช้อนโต๊ะทำยังไงเอาโต๊ะมาตัดให้กลายเป็นช้อนได้ช้อนโต๊ะแล้ว
ค่ะ
ทุยมันใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ และเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
โอเคเริ่มทำเลยฮะ
ขั้นแรกเราก็ ใส่ กาวลงไปสองช้อนสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
คงจะขั้นเทพ
ให้เราใส่น้ำสองช้อนโต๊ะนะคะ
สี่ช้อน สองช้อน
ให้เราคนนะคะ
คน
คนให้เข้าเข้ากัน
เข้ากัน
โอ้ย
เอ้ยเก้าหกเลย
เอาไม่ได้
เช็ดเช็ดเช็ด
จะจะจะเช็ดแล้ว
โอ้ไปไปเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
คนให้เข้ากัน
บีมบีมบีบอกว่าได้ตังค์เท่าไหร่
นะคะ คนเสร็จแล้วก็ เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมอยากรู้ ว่าการทำเออธุรกิจนี้วันหนึ่งได้ตังค์มาละกี่บาทครับ
สองแสนค่ะ
โอ้โห
เอ้ย
มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วเราก็ใส่ผงสีจันลงไปเลยค่ะ เราใส่ผงสีจันแล้วเราก็ใส่สามช้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวและและ
สองช้อนโต๊ะค่ะ
และเดือนหนึ่งนี่ได้ตังค์กี่บาทล่ะครับ
ฮะ เดือนหนึ่งได้ตังค์ ห้า ห้าพันค่ะ
อ้าวขาย ขายไม่ดีตอนเหมือนตอนหนึ่งวันเลย
อ่ะใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ยาสระผมลงไปนะคะ
งั้นถ้าสิ้นเดือนล่ะครับ ฟังผมไหมเนี่ย สิ้นเดือนได้ตังค์เท่าไหร่ฮะ
เส้นเดือนในตังสองแสน เอ้ย สามแสนค่ะ
โอ้โห
แล้วเราก็คนให้เข้ากันให้ยาสระผมกับกาวแล้วก็น้ำคนให้เข้ากันนะคะ
โอเคครับฟังต่อ
แล้วก็แป้ง
ต้องปวดมือถือกล้องเนี่ย
นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงลุกขึ้นก่อน นั่งถ่ายมันลำบากเกิน
คราวนี้เราก็เตรียมตัวบีมยาทายลงอย่าลืมค่ะ
ยังถ่ายแล้วไม่เป็นไรหรอก มันไม่เมื่อยมันไม่เมื่อย
บีมเจนบีมเห็นเขาไหม
เห็นสิ
แต่เห็น
กล้องกล้องอันนี้มันมันถ่ายสูงแค่ไหนก็ต่ำเหมือนเดิมอ่ะ
อ่า
เห็นแบบไม่ค่อยชัดเลย
เชื่อ
ต้องยืดเอาไม่ต้องยืดหรอกเอาแขนสูง
แล้วก็คนนะคะ
ๆ
แล้วก็ใส่สีผสมอาหารที่เราจะต้อง ใส่
โอ้ยฮะที่ต้องใช้
เราก็เลย วิ่งยาวมากเยี่ยยา
โอ้อายเลยเหรอ
ค่ะ เราเราเราใช้สีส้มนะคะ
เออสีส้ม
แล้วก็คน
นั่งนั่งนั่งเหมือนเดิม
เราไม่มีจะทำอะไร อ่ะเราคนให้เข้ากันนะคะ คราวนี้ มันก็จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ
อืม จับตัวเป็นก้อน
นะคะ
ก้อนนี่ก้อนอะไรฮะก้อนขี้อะฮะหรือก้อนขี้หมาหรือว่าก้อนอะไรฮะ
แต่เราใช้เป็นสีส้มนะคะ มันก็จับตัวเป็นสีส้มนะคะ
เออผมถามนะครับมันคือก้อนอะไร
ก็สลามค่ะ เราใช้สีส้มเราก็ต้อง
เฮ้ยไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
สีส้มนะคะ
โอเคฮะ
อ่า วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นสูตรแบบไหน
แบบไหนอะอยากรู้อยากรู้เฮ้ยเฮ้ยอยากรู้อยากรู้
อ่าแต่เราควรให้เข้ากันเลยค่ะ
เอา ด
อ้าว แล้วเราก็ใช้บีบีออยล์อย่างหนึ่งนะคะ
ู
หยด
เบบี้ออย
สาม หยดสามหยดนะคะ แล้วก็หยด
เบบี้ออยเลยน่ะ
สาม ค่ะคน นี่ไง
ซูมได้ไหมนะซูมไหมนะ
จะออกเป็น แบบนี้ค่ะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยไหนไหนไหนไม่เห็นเมื่อกี้
<laughs> นี่ค่ะ
ไหนไหนไหนเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อย
นี่ค่ะ แต่เรา โอ๊ย
ไหนเอาขึ้นมาดีๆ
ดีค่ะ ก็จะออกเป็นแบบนี้เราก็
อือหือ ลองลองลองปั้นดู
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรายืดได้ด้วย โอ๊ย
ยืนไม่ได้ไม่เห็นอะไรเลยให้ตังแต่ว่าได้ตังค์ดี
นี่ แต่เรายืดได้ด้วยนะคะ
โอเคฮะจะจบแค่นี้เลยดีไหมฮะ
อย่าเพิ่งค่ะหนูยืดได้อยู่
โอ้
แต่เราก็พอ แต่เราก็ แต่เราไม่ค่อยยืดเยอะเท่าไหร่นะคะ
เออ กล้องไม่ถึง
เพราะเราไม่ชอบยืด
ต้องใส่แชมพูเยอะถ้าอยากยืด
ค่ะ แต่เราไม่ได้ใส่แชมพูเยอะ
กินน้ำว่าว
เราใส่แค่
ไม่ใช่เอ๊ะ
แต่เราใส่แชมพูแค่หนึ่งหนึ่งช้อนชาค่ะ
ช้อนชาเอ้าเมื่อกี้บอกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะ
เอาพูดผิด สองช้อนชา สามช้อนชาค่ะ
ซา ตีนผมนี่ซาเลย
หนึ่ง ช้อนชา ล้างจานไหม
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้
อันนี้เราก็จบการแล้วค่ะ วันนี้เราก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
บายบายฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอ
บ๊ายบายค่ะ
จบไปก่อนอย่าลืมกด like subscribe และแชร์นะฮะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ thank you ตัวสร้างมาดีกว่า
เออกดจิ้ม